สวัสดีครับ วันนี้ผม Mister Nick จะมาพูดถึงหุ้น CPF ปัจจุบันงบการเงินของไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกห้า ได้ออกมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของงบการเงินไตรมาสนี้กัน ก่อนที่เราจะไปดูงบการเงินของหุ้น CPF ขอเริ่มต้นด้วยกฎของ Peter Lynch หรือ Warren Buffett นะครับเราจะซื้อหุ้นที่เราเข้าใจเท่านั้น ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ เราไม่ควรลงทุน We buy what we know นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูธุรกิจของ CPF กันว่า CPF ทำธุรกิจอะไร CPF ทำธุรกิจหลักๆ อยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภท ประเภทแรกนะครับ ก็คือธุรกิจอาหารสัตว์ ประเภทที่ สอง ธุรกิจการเลี้ยงสัตว์และแปรรูป แล้วก็ส่วนที่ สาม ธุรกิจอาหาร จากข้อมูลปี สองห้าหกสี่ รายได้ของ CPF รายได้หลักมาจากธุรกิจการเลี้ยงสัตว์และแปรรูป ซึ่งมีรายได้อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รองลงมาจะเป็นธุรกิจอาหารสัตว์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และธุรกิจอาหาร ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ CPF เป็นหุ้นระดับ International หรือว่า Global นะครับ รายได้หลักจะเกิดจากต่างประเทศ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนของประเทศไทย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนที่ส่งออกนะครับจากประเทศไทยทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์จากข้อมูลปี สองห้าหกสี่ CPF มีบริษัทย่อยและร่วมลงทุนในประเทศต่างๆ สิบเจ็ด ประเทศ มีผู้บริโภคสินค้าของ CPF มากกว่า สี่พัน ล้านคน และส่งออกไป สี่สิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งบริษัทย่อยและบริษัทร่วมลงทุนของ CPF ในประเทศต่างๆ จะอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา แคนาดา บราซิล ทวีปเอเชีย เวียดนาม จีน อินเดีย ศรีลังกา กัมพูชา ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ลาว รวมถึงทวีปยุโรปไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ รัสเซีย ตุรกี เบลเยียม ถึงแม้ว่าธุรกิจหลักของหุ้น CPF จะเกิดขึ้นในต่างประเทศ แต่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยที่น่าสนใจและนักลงทุนควรจะรู้ ก็คือการเกี่ยวข้องหรือการไปถือหุ้นของหุ้น ซี พี ออ และสยามแมคโคร จากข้อมูลในรายงานปี สองห้าหกสี่ CPF มีการไปถือหุ้น ซี พี ออ สามสิบสามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ซี พี ออ เองนะครับก็มีการไปถือหุ้นสยามแมคโคร CPF เองมีการถือหุ้นของสยามแมคโครทางตรงและทางอ้อม แปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสยามแมคโครตอนนี้นะครับเป็นทั้งเจ้าของสยามแมคโครและ เทสโก้ โลตัส ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญและน่าสนใจสำหรับหุ้น CPF คราวนี้เรามาดูในส่วนของงบการเงินในไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกห้า CPF มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้าน และมีกำไรอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบสอง ล้าน ถ้าเรามาดูในงบการเงินของ CPF เราจะเห็นว่ารายได้ของ CPF มีการเติบโตที่ สิบเจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของรายได้ถ้าเทียบกับไตรมาสเดียวกันในปี สองห้าหกสี่ แต่ว่าค่าใช้จ่ายของ CPF เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าใช้จ่ายหลักๆจะเกิดในส่วนของต้นทุนสินค้าเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้กำไรของหุ้น CPF ไตรมาสปัจจุบันอยู่ที่ สองพันแแปดร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์ห้า ล้านบาทคราวนี้เรามาดูในสูตรการเงินนิดหน่อยนะครับ CPF มีค่า ดี อี ปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดหกสอง ก็ใกล้เคียงกับในอดีต แต่ว่ามีค่า ดี อี ค่อนข้างที่จะสูง ค่า ดี อี คืออะไรนะครับ ก็คือค่าของหนี้สินหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้น ก็คือยิ่งเยอะหนี้ก็ยิ่งเยอะ ในส่วนนี้นะครับ CPF ค่อนข้างที่จะสูง ค่าพวกนี้นะครับมีผลทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนของการเงินพวกดอกเบี้ยจะสูง ถ้ามีค่าส่วนนี้เยอะปัจจุบัน CPF มีราคาอยู่ที่ ยี่สิบหก บาท ซึ่งถ้า ยี่สิบหก บาทจะมีเรทการจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ สองจุดสามหนึ่ง ถึง สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับผลดำเนินงานของบริษัท คลิปนี้ไม่ขอวิเคราะห์มูลค่าของหุ้นว่าถูกหรือแพง หุ้นถูกหรือว่าหุ้นแพงส่วนใหญ่เกิดจากนักลงทุนแต่ละคนวิเคราะห์ไม่เหมือนกัน รวมถึงอารมณ์ในการตัดสินใจในการซื้อหุ้น คลิปนี้หลักๆจะเน้นการลงทุนแนว Peter Lynch หรือ Warren Buffett ให้ความสำคัญกับพื้นฐานของธุรกิจก่อนนะครับในส่วนของตัวเลขเป็นส่วนของนักลงทุนแต่ละคนจะวิเคราะห์ หลักสำคัญที่สุดในการลงทุนแนว Peter Lynch หรือ Warren Buffett เราจะซื้อหุ้นหรือธุรกิจที่เราเข้าใจเท่านั้น CPF ขายหมูขายไก่ Warren Buffett เข้าใจธุรกิจโคลาซื้อโคลา Peter Lynch เข้าใจธุรกิจโดนัทซื้อโดนัท เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งแรกเลยนะครับสำคัญสุดก็คือเข้าใจธุรกิจสิ่งแรกที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้กับผม Mr. Nick